รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย AIS 4G Advanced Isuzu Mu X Perspective ในคืนนี้ครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะพาคุณผู้ชมนั้นมาดูกิจการหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาตลอด 50 ปีแล้วครับเริ่มต้นจากร้านแผงลอย แล้วก็กลายเป็นเติบโตมีหลายสาขาในปัจจุบันนะครับหนึ่งในสาขาที่ได้ทำการขยายออกไปนั้นมาเปิดกันอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยแหละครับ หลายคนคงรู้แล้วว่าผมกำลังพูดถึงร้านอะไรนะครับใช่แล้วครับร้านมนต์นมสดนั่นเอง วันนี้ครับเราจะมาดูว่ามนต์นมสดที่สาขาเชียงใหม่ซึ่งดูแลโดยทายาทเจเนอเรชันที่2เนี่ยนะครับคุณมอสเขาจะมีวิธีการใส่ใจและดูแลรายละเอียดเพื่อรักษาคุณภาพของสินค้าและการบริการที่ดียังไงกันบ้างมาติดตามชมได้ใน Perspective คืนนี้ครับ
เราขายขนมปังมูลค่า 10 บาทหรือ 20 บาทก็จริง แต่ว่าจริงๆเราใส่ใจ 200,000 เข้าไปเลยอะ ถ้าหากว่าเราทำกลับกันเราขายของแพงมากแต่เราใช้ใจแค่ 20 บาทมันก็จะไม่ใช่มีมนต์นมสดในทุกวันนี้แล้ว
แขกรับเชิญของ Perspective ในคืนนี้ครับ เป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับอาหารที่มีความเหมาะสมกับการเป็นเจ้าบ้านที่ดีตามนโยบายของกรมการท่องเที่ยวครับ เพราะนอกจากจะทำให้ธุรกิจอาหารของตัวเองได้รับความนิยมจากคนในประเทศแล้ว ยังมีชาวต่างชาติอีกจำนวนเยอะแยะมากมายครับที่นิยมมาบริโภคกันอีกด้วย ซึ่งตอนนี้ครับเป็นเวลา 9 โมงเช้าเป็นช่วงเวลาที่ร้านยังไม่เปิดนะครับ แต่พวกเรามาเช้าขนาดนี้ เพราะว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ทางร้านกำลังเตรียมของกันอยู่ละครับ และแน่นอนครับเปอร์จะขออาสาช่วยคุณมอสทำสังขยาด้วยครับ สวัสดีครับพี่มอสโอ้โห
สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาบุกรุกตั้งแต่เช้าครับ
ครับยินดีครับ
นี่จะเป็นครั้งแรกที่คุณผู้ชมจะมีโอกาสเห็นมนต์นมสดในแบบที่ไม่มีคนนะครับ ตลอดระยะเวลา 10 ปี ที่ผ่านมาเนี่ยครับผมมาเชียงใหม่ตลอด แล้วก็จะเห็นคนเนี่ยแน่นร้านมนต์นมสดตลอด อะไรคือจุดดึงดูดที่ทำให้
ครับ
ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจกับมนต์นมสดขนาดนี้ครับ
ก่อนอื่นผมอาจจะต้องขอบอกว่าด้วยความเมตตาของลูกค้าเนาะหลายๆอย่างที่อาจจะเข้าใจสิ่งที่เราตั้งใจทำมันไม่ใช่อะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆคือแก่นของเราเนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่มันดีที่สุดในสิ่งที่เราทำอยู่เรามีอาชีพขายของกินฉะนั้นของกินสำคัญที่สุดก็คือเข้าปากมันต้องอร่อยพอเข้าปากแล้วมันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าแตกต่างและในความแตกต่างนั้นเขาก็จะสามารถสัมผัสได้ด้วยว่าพอมันผ่านช่วงเวลาไปปุ๊บมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วพอเขามีอีกรุ่นนึงอาจจะเป็นลูกหรือเป็นหลานเขาก็ยังอยากจะพาลูกพาหลานเข้ามาอยู่อะไรแบบนี้
รสชาติอร่อย อันนี้เราจะทำอะไรกันครับ
สังขยาฮะ
ต้องทำยังไงครับใส่อะไรบ้างครับในส่วนผสมเนี่ยครับ
สังขยาไข่ก็จะ มีแป้ง
มีอะไรนะครับมีแป้ง
มีไข่มีกะทิแค่นี้แหละฮะน้ำตาลมันเรียบง่ายมากเลย
อะไรครับ ใส่อย่างละเท่าไหร่ครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
<laughs> ใส่ประมาณนั้น
<laughs> ประมาณนั้น
มนต์นมสดมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
ช่วงแรกๆเลยคือมีญาติท่านหนึ่งเขาก็มีตึกอยู่ตึกหนึ่งอยู่ตรงหัวมุมถนนดินสอแล้วเขาก็อยากจะให้มีร้านอร่อยๆหลายๆร้านเข้าไปขายอยู่ในนั้นแล้วร้านเนี่ยตั้งชื่อว่าร้านรัตนโพธิ์ครับ
รวมหลากหลายอาหาร
ใช่ญาติผมก็เลยเห็นว่าปู่ผมก็เป็นคนมีฝีมือเรื่องทำอาหารเขาก็เลยเรียกปู่ผมว่า ที่ร้านยังไม่มีร้านเครื่องดื่มมาช่วยกันปู่ผมก็เลยมาและนั่นคือจุดเริ่มต้น ร้านเนี่ยอย่างที่บอกว่ารูปแบบก็คือดูเหมือนไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าความรู้สึกของตัวเจ้าของเองอะที่ใส่ลงไปคือปู่ผมก็จะเป็นคนที่ทำอะไรเขาต้องตั้งใจทำมากๆคือถ้าไม่ดีเขาไม่ให้ขายอะก่อนผมจะมาเชียงใหม่ก่อนที่แกจะเสียเนาะแกก็จะเตือนผมบอกว่าถ้าหากว่าตอนแรกๆยังไม่มีลูกค้าอย่าไปลดต้นทุนนะของอร่อยยังต้องให้อร่อยขาดทุนช่างมันเดี๋ยวก็มีลูกค้าเองการที่เราไปลดต้นทุนแล้วทำให้คุณภาพมันกระทบกระเทือนนะอันนั้นคือการฆ่าตัวตายอย่างช้าๆเลย
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยพอเราย้ายมาอยู่ริมถนนเนี่ยแต่เราไม่เคยคิดว่าพอเราอยู่ริมถนนเราก็ทำอะไรง่ายๆก็ได้ฉะนั้นพ่อผมวางแผงลอยไว้ก็จริงแต่ไม่ใช่วางแผงลอยแบบริมถนนแบบนั้นนะฮะตอนนั้นก็คือไปซื้อรถกระบะมาคันหนึ่งแล้วก็ทำหลังคาสูงๆแต่รื้อข้างหนึ่งให้มันโปร่งแล้วก็เอาแผงลอยเนี่ยวางบนรถกระบะ
อ๋อ
พอเป็นแผงลอยบนรถกระบะเราก็ไม่ได้ไปจอดขายที่ไหนก็ได้นะไม่ใช่พ่อผมเนี่ยเขาจะยึดหลักของการที่ว่าถ้าเราอยู่บนถนนอย่างเดียวเนี่ยโดยที่เราไม่ได้เช่าห้องหรือเช่าบ้านเช่าไฟเช่าน้ำโอกาสที่เราจะล้างถ้วยได้สะอาดมันก็ยากขึ้นพ่อผมก็จะหาในละแวกเดิมแล้วก็ไปหาเช่าห้องอยู่ห้องหนึ่งแต่แทนที่เราจะขายในร้าน
ครับ ครับ
เราขายบนนั้นแต่ทุกอย่างที่เราจะต้องเตรียมจะต้องล้างต้องทำความสะอาดใช้น้ำเราจะใช้จากในข้างหลังร้านอันนี้แหละมันคือสิ่งที่ผมบอกว่าความเป็นมนต์นมสดเนี่ยดูภายนอกมันก็ธรรมดาแต่จริงๆมันคือเกิดมาจากการตกผลึกของตัวเจ้าของมนต์นมสดอะซึ่งก็คือพ่อหรือปู่ผมอะแล้วเขาก็ถ่ายทอดลงไปในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในยุคนั้นเนี่ยขายโอเลี้ยงแก้วละ2บาทขายกาแฟเย็นแก้วละ3บาทแต่ตอนนั้นเนี่ยเราใส่แก้วใบละ35บาทในยุคนั้นซึ่งแก้วยี่ห้อนี้มันเป็นแก้วที่เป็นเนื้อเทมเปอร์ ซึ่งถ้าแตกเนี่ยมันจะไม่ทำอันตรายกับคนที่ใช้บริโภคสิ่งที่ผมได้ยินจากพ่อว่าทำไมเราต้องไปสหกรณ์กรุงเทพไปซื้อแก้วแล้วเราไปสั่งแก้วทีนึงเนี่ยบางทีจ่ายเป็นหมื่นนะเพื่อซื้อแก้วทั้งที่เราเป็นร้านแผงลอยนะเหตุผลก็คือพ่อบอกว่าเวลาลูกน้องอ่ะเจอแก้วที่บิ่นอ่ะเขาล้างถ้วยอ่ะจะได้ไม่บาดมือเขาเวลาลูกค้าดื่มนะดื่มเครื่องดื่มนะถ้ามันบิ่นโดยที่เราไม่ใช่มันจะได้ไม่บาดปากลูกค้าเราขายของมูลค่า10บาทหรือ20บาทก็จริงแต่ว่าจริงๆเราใส่ใจ
ไม่บาดปาก
200,000 เข้าไปเลยอะถ้าหากว่าเราทำกลับกันเราขายของแพงมากแต่เราใช้ใจแค่20บาทมันก็จะไม่ใช่มีมนต์นมสดในทุกวันนี้ละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในครอบครัวผมนะครับผมมองว่ามันเป็นอะไรที่มันก็เหมือนกับเป็นแพทเทิร์นทั่วๆไปที่เขาพูดกันมาก็คือต้องมีจิตวิญญาณสิ่งที่ผมสัมผัสได้ในจิตวิญญาณนี้ก็คือมันเป็นความเรียบง่ายที่แอบแฝงอยู่อะฮะฉะนั้นดูภายนอกร้านมนก็อาจจะดูเหมือนกับไม่เห็นมีอะไรเลยเป็นแค่ขนมปังปิ้งแต่พอบางทีซื้อขนมปังไปปิ้งที่บ้านเฮ้ยทำไมมันไม่เหมือนกินที่ร้านกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เราได้สัมผัสคือเขาเป็นคนที่มีบุคลิกดูเหมือนไม่มีอะไรเลยเพียงแต่ว่าสิ่งซึ่งทำให้เขาแตกต่างก็คือกับสิ่งที่เขาทำอ่ะเขามีการตกผลึกและเขาก็มีความรู้สึกว่ามันอินอยู่ในนั้นแล้วมันมีจิตวิญญาณอยู่ในนั้นแค่สังขยาที่คุณเปอร์เห็นอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย
อืม นี่สังขยาใช่ไหมครับ
สังขยาดิบที่ยังไม่เสร็จนะ
อันนี้ เออ
ตอนที่เรามาอยู่เชียงใหม่ใหม่ๆผมใช้เวลา6เดือนนะเพื่อที่จะทำให้เหมือนนะทั้งที่
เหมือนที่บ้านอ้าวก็มีสูตรอยู่แล้วนี่
ใช่ นั่นแหละอันนั้นก็คือสิ่งที่ผมพูดจริงๆก็คือผิดพลาดเราไม่คิดว่าไอ้สิ่งที่มันเป็นแก่นหรือเป็นสาระหรือจิตวิญญาณมันจะลึกซึ้งซะจนมันจับต้องไม่ได้เหรอก็นี่ไงก็จดสูตรมาแล้วแต่พอทำออกมาปุ๊บ
ใช้การตวง
ปรากฏว่ามันไม่ใช่อ่ะ ลูกค้าของมนต์นมสดเนี่ยคือเขาอาจจะไม่ได้คิดแค่ว่าเขาจะมากินนมหรือเขามากินขนมปังสังขยาหรืออะไรแต่เขามากินมนอะอะไรที่เป็นมนมันต้องเป็นอย่างที่เขาคาดหวังอะไรแบบนี้และที่มันเจ็บปวดกว่านั้นก็คือครั้งหนึ่งเมื่อ16ปีก่อนนะครับตอนมาเปิดร้านที่นี่ใหม่ๆเผอิญลูกค้าท่านนี้พอเข้ามาถึงปุ๊บเขาเดินมาบอกผมบอกว่าเนี่ยผมเป็นวิศวกรเพิ่งกลับมาจากอเมริกาผมพาเพื่อนมาด้วยผมบอกเขาว่าจะพามากินสังขยาที่อร่อยที่สุดใจผมก็รู้สึกดีใจนะแต่ใจนึงผมก็รู้ตัวว่าผมยังไม่ใช่อ่ะผมกินทุกวันผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่เราเลยอ่ะพอลูกค้าเอาไปเสิร์ฟให้เพื่อนทานผมก็นั่งหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์มองเขากินไปหน้าก็แปลกๆผมว่า
อืม
เขาก็เดินมาหาผมที่เคาน์เตอร์คุณทำผมผิดหวังมากเลยนะ สังขยาคุณไม่อร่อยเหมือนที่กรุงเทพเลยโอ้โหเท่านั้นแหละใจผมแบบตกไปที่ตะตุ่มแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราแย่อย่างนี้
คล้ายดังคนสับสนหนทาง
คืนนั้นผมก็โทรไปหาแม่เลี้ยงผมมาม่าครับมันเกิดอะไรขึ้นทำอย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมตรงเป๊ะเลยมาจดใส่เศษกระดาษมาเนี่ยหรืออยู่อย่างหนึ่งที่ฉันยังไม่ได้บอกถ้าเมื่อใดก็ตามสังขยาของเราถูกสูตรเนี่ย เวลาตักเข้าปากอะไม่ต้องกลืนนะมันจะไหลลงคอไปเองมามันมีเรื่องอย่างนี้ด้วยเหรอ
อันนี้มันเหมือนคัมภีร์หน้าสุดท้าย
ใช่ใจผมคิดอย่างนั้นว่าแต่ขนาดผมคิดว่าผมเก็ตนะทิ้งสังขยาไปเป็นวันหนึ่งเป็น100 โลอ่ะเพราะว่ามันไม่ได้อ่ะจนมีในส่วนประกอบหนึ่งซึ่งผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องลดมันอ่ะเอาวะตัวนี้ก็แล้วกันสุดท้ายผมก็ลดสูตรอันนั้น แล้ววันนั้นแล้วผมก็ลองชิมดูปกติของที่มันเหนียวเหนียวเนี่ยพอมันเข้าปากมันจะต้องเหนอะๆอยู่ตรงลิ้นใช่ไหมฮะแต่นี่มันพอเข้าไปปุ๊บด้วยความลื่นของกะทิด้วยความข้นมันของมันมันพาให้ไหลลงข้างเนี้ยลงไปเอง
ลื่น ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็ทิ้งความหวานความหอมเอาไว้คือผมมองว่าบางอย่างเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะคุ้นเคยแต่จริงๆถ้าลึกๆข้างในของเราไม่ได้ตกผลึกพอเราไม่ได้อินเราไม่ได้ทุ่มเทเราไม่ได้บากบั่นอยู่ข้างในแล้วเราคิดว่าก็แค่จดตัวหนังสือมาแล้วก็ทำตามตัวหนังสือมันก็น่าจะได้แต่ว่าผมเชื่อว่ามันหลายๆอย่างมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นในโลกนี้สิ่งที่มันน่ากลัวสำหรับผมในตอนนั้นคือผมเข้าใจไปเองว่าผมตกผลึกแล้วไงอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวแต่ว่าพอเราผ่านตอนนั้นมันเหมือนเราเรียนรู้จากความผิดพลาด
อืม อืม ครับ
ก็ทำให้เรารู้ว่าโง่มาก่อนฉลาดจริงๆ
ดังดวงอาทิตย์ ร้อนแรงแต่เผาใจ
คุณเปอร์จะลองไหม
ลองครับ
ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้วครับ
โอเคฮะมันไม่มีอะไรฮะมันง่ายๆแต่ในความง่ายมันก็มีรายละเอียดของมัน
ก็ปิ้งขนมปังแบบที่เขาปิ้งกัน
ก็คงจะอย่างนั้น ครับ
นี่ไงนี่ไงมีอะไรที่มันไม่เหมือนไม่ยอมบอก
ไม่ยอมให้ใครตัดสิน
หลังจากที่คุณมอสได้พูดถึงความเป็นมนต์นมสดกันไปแล้วครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่าน พอจะรับรู้ได้ถึงจิตวิญญาณของการใส่ใจในทุกรายละเอียดบนความเป็นมนต์นมสดกันบ้างแล้วนะครับ แม้กระทั่งขนมปังปิ้ง ที่คุณมอสกำลังทำให้เปิดทานณขณะนี้ ก็เป็นวิธีการปิ้งที่พิเศษ แตกต่างจากขนมปังปิ้งธรรมดาธรรมดาทั่วไป ที่เราทำทานกันที่บ้านแหละครับ จึงทำให้ขนมปังกรอบนอก นุ่มในน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ วันนี้ได้ทานจากฝีมือพี่มอสเลยนะ
โอเคไหมฮะ
เฮ้ยมันลื่นจริงมันไม่เหนียวทำไงอะครับ
เท่านั้นแหละครับปรับนู่นปรับนี่
<laughs> ไม่ยอมบอกเห็นมีช่วงหนึ่งคุณพ่อบอกว่าให้กลับไปเปิดที่กรุงเทพเลยมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ เพราะตอนนั้นเนี่ยเรามาถึงเนี่ยมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดโดยสิ้นเชิงเลยไงคือผมโตมากับร้านที่มีความคึกคักลูกค้าเข้าออกวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาพอเรามาเชียงใหม่เราก็คิดว่าก็ทำแบบเดิมไงแค่เอาหนังเรื่องเดิมมาฉายซ้ำแค่เปลี่ยนที่ฉายแต่พอเรามาฉายที่เชียงใหม่โอ้โหมันไม่ใช่อย่างนั้นนะผมเข้าใจเลยคำว่าตบยุงตบแมงวันเป็นยังไงอะผมเคยถึงขนาดโดนเพื่อนของพ่อ เดินเข้าไปหลังร้านเขาบอกว่าเอาชื่อพ่อมาทำเสียหายอย่างนี้ได้ยังไงวันหนึ่งขายได้สักเท่าไหร่เนี่ยโอ้เอาเงินมาลงทุนตั้งเยอะตั้งแยะโอ้พูดซะจนผมบอกตรงๆว่าผมโมโหมากเลยนะแต่ด้วยความที่เราก็เป็นคนมีมารยาทในกับญาติผู้ใหญ่อะไรแบบนี้เราก็ ครับ คุณพ่อยังโทรมาถามบอกว่าแล้วเราจะเปิดไปทำไมอ่ะขายขาดทุนอย่างเงี้ยผมก็ยอมรับว่าตัวเองก็งี่เง่านะปิดก็ได้ปะเดี๋ยวผมเก็บร้านให้หมดเลยคือทำเป็นพูดน่ะแต่จริงๆคือข้างในเจ็บใจเหมือนเราแพ้ไง แต่พอผมเอาคำพูดนี้ไปคุยกับแฟนคุยกับภรรยาเขาบอกว่ารบกวนฝากบอกคุณพ่อคุณได้ไหมถ้าหากว่าร้านขายดีแล้วอ่ะบอกให้ปิดอ่ะฉันยอมปิดแต่ตอนนี้มันกำลังจะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่แล้วมาบอกให้ปิดนะฉันยอมรับไม่ได้ฉันขอเวลาพ่อคุณอีก3 เดือน
เออ
ถ้ามันยังไม่มีอะไรดีขึ้นค่อยมาปิดกันก็แล้วกันมนน่ะในเวลานั้นขายแพงกว่าร้านขายนมทุกเจ้าในเชียงใหม่แต่พอมากินปุ๊บมันก็ไม่เห็นมีอะไรแตกต่างโดยสิ้นเชิงแล้วเราจะหาความแตกต่างตรงไหนผมก็คุยกับภรรยาก่อนหน้านั้นนะว่าเราต้องทำทุกอย่างเองอ่ะเพราะที่กรุงเทพมีครัวกลางเนาะทุกอย่างมันมีมาตรฐานแต่ที่เราใช้ซัพพลายเออร์ที่นี่ไม่ได้ส่
ก็มีไม่กี่เจ้า
งเราเจ้าเดียวรวมทั้งขนมด้วยพอผมเคยยืนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ลูกค้าก็เดินมาอ๋อนี่ไงขนมของคุณนั่นน่ะเอาคุณเอ๊ทำมาส่งผมว่า ก็ใช่นะลูกค้ามีเสียงตอบรับมาแบบนี้จนผมมีความรู้สึกว่านั่นน่ะสิแล้วความเป็นมนอยู่ที่ไหนอ่ะก็แค่ ขายแพงกว่าแล้วก็มีขนมมารวมๆกันแบบนี้น่ะเหรอตอนนั้นผมก็เลยคิดว่ายังไงเราต้องทำเองอ่ะ วันรุ่งขึ้นจองตั๋วไปเรียนทำขนมที่กรุงเทพแล้วทีนี้แฟนผมก็มาทำมาให้ทานผมก็ ใช้ไม่ได้อ่ะเขาก็งอนนะ เขาคงอยากได้กำลังใจแต่ผมมองว่ามันยังไม่ผ่านน่ะขายอย่างนี้ก็แย่สิมันจะแย่กว่าเก่าอีกเขาไปทำมาใหม่มันก็ยังใช้ไม่ได้อ่ะแล้วคุณจะเอาอะไรอ่ะเอาสูตรมาดูดิให้ใส่น้ำเหรอใส่นมเข้าไปให้ใส่ไข่ขาวใส่ไข่แดงให้ใส่มาการีนใส่เนยสดดูสิไอของอร่อยอร่อยพวกนี้ถ้ามันรวมกันจะไม่เป็นของอร่อยได้ยังไง
เออ
เขาก็งอนแต่เขาก็ไปทำนะเฮ้ยอย่างนี้สิทำหลังจากนั้นอยู่ตั้งหลายวันน่ะจนรูปทรงแบบทิ้งไปเป็นร้อยๆถ้วยเลยนะจนวันสุดท้ายได้มาทั้งหมด20ถ้วยแบ่งขายได้ไม่กี่ถุงแล้วมันเป็นเรื่องแปลกตรงที่ขนมนั้นออกไปแค่2อาทิตย์เองนะ กลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีคนมารอคิวอะฮะซื้อไอ้ขนมไข่เนยสดเนี่ยอยู่ที่หลังร้านก่อนร้านเปิดอะซื้อไปกันคนละเป็นแบบเป็น10 10ถุงอะแล้วมันเป็นจุดเล็กๆที่ทำให้เหมือนกับคนเชียงใหม่เริ่มมีสัมผัสได้ว่ามนต์นมสดเนี่ยมันมีอะไรที่ที่อื่นไม่มีด้วยนะเพราะนมเนี่ยเราไม่ได้ขายคนอื่นเลยมีหลายท่านเนี่ยมาติดต่อ
ขอซื้ออืม
จะรับไปทำนู่นทำนี่เราไม่ขายเลยอะเรามีความรู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เราแสวงหาอยู่สิ่งที่เราค้นหามาหลายปีก็คืออะไรที่มันแตกต่างพอขนมขายได้ปุ๊บแฟนผมเขาเริ่มมีกำลังใจเดี๋ยวฉันไปเรียนทำขนมปังแล้วนะกลายเป็นว่าจากพนักงานธนาคาร พอเจออุปสรรคผลักดันจนสุดท้ายจำเป็นจะต้องมาทำขนมทำเบเกอรี่ขายก็ทำได้ดีด้วยสุดท้ายตัวขนมปังเองข้างในมีสปริงมีเนื้อความเหนียวมีความนุ่มทุกอย่างโอเคหมดพ่อผมมาชิมแล้วยังบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเราทำออกมาได้อะ
หนึ่งในความเชื่อของคุณมอสก็คือ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องตั้งใจและใช้จิตวิญญาณทำสิ่งนั้น ทุกอย่างถึงจะออกมาดีในรูปแบบของมันเองครับ ช่วงหน้าครับเราจะมาดูอีกมุมหนึ่งที่คาดไม่ถึงของคุณมอส กับการเป็นนักแข่งรถติดตามได้ใน Perspective ช่วงหน้าครับ
เท่านั้นจะก่อ